สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาลุยกันต่อนะครับกับวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนะวันนี้ครับนะเรามาลุยกันพี่ชายนะครับ ชอบถูกใจรายการไหนนะครับ วันนี้นะก็นะได้จับมาและก็มาอัปเดตจากรายการเก่านะครับ ให้พี่ก่อนนะครับ ส่วนพระปิตาครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเรามาแกะกันต่อนะครับอีก ยี่สิบ รายการนะฮะตอนเช้านะครับนะเดี๋ยวชอบถูกใจรายการไหนนะครับนะสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับนะเดี๋ยวมาเริ่มจากรายการแรกครับรายการที่หนึ่งนะครับนะมานำเสนอที่นะครับพระสมเด็จนะครับเป็นรายการนำฤกษ์นะครับ วันนี้ได้มาห้าองค์นะครับเป็นพระสมเด็จพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับหลวงปู่ศิลานะครับแม่ตาอธิษฐานจิตนะครับวันนี้มีมาห้าองค์ห้ารายการราคาแบ่งปันพี่ชายนะชอบถูกใจรายการไหนนะครับราคาจองแน่นอนพี่นะแทบ แทบเท่าเทียบเท่าราคาจองเลยวันนี้ครับมาให้เลือกกันพี่กับรายการแรกครับรายการนี้นะครับนะผิวสายรุ้งนะฮะองค์ดำใบลานนะครับปิดแผ่นทองด้านหน้านะครับเลข code number หมายเลขสี่สิบหกนะครับตอกนำฤกษ์นะพี่นำฤกษ์เลข code number สี่สิบหกด้านหลังลงยายันที่นะด้านหลังลงยายันเขียวครับนะรายการนี้ครับนำฤกษ์นะครับนะผมขอแบ่งปันให้พี่วันนี้นะครับนะเพียงแค่สองร้อยยี่สิบบาทครับองค์นี้ฮะองค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อมาองค์ที่สองครับรายการนี้นะผิวนะฮะนี่นะฮะสวยๆนะองค์เหมือนโอเกสรนะครับด้านหลังยันแดงครับนี่คมๆพี่นะฮะคมๆเลยนะครับตอกนำฤกษ์เลข code number หมายเลขสามสิบครับรายการนี้ผมขอที่สองร้อยนะฮะขอที่สองร้อยบาทไม่มีแล้วหาที่ไหนไม่ได้แล้วพี่นะราคานำฤกษ์แบบนี้นะนะวันนี้มีเข้ามาห้าองค์พี่นะเหมามาให้นะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปรายการที่สามครับรายการที่สามนะฮะจะเหมือนองค์แรกเลยเลข code number หกสิบเอ็ดนะฮะ นี่ฮะคมๆนะนี่ฮะ รายการที่สามนะครับ นี่ฮะสวยๆนะพี่นะชอบนะนี่สวยๆเลยสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่ชายนี่ครับนะจับคู่เอาไปครับสี่ร้อยบาทนะครับสวยงามมากๆนะครับรายการที่สามนะครับ ต่อมารายการที่สี่นะครับนะถ้าใครถ้าพี่บูชาไปกล่องดำเอ๊ะกล่องกล่องรายการธรรมดาน่าจะเป็นกล่องดำนะถ้าจำไม่ผิด นะครับจะเป็นกล่องดำนะ น้ำเลิกเป็นกล่องเหลืองทองครับรายการนี้ครับรายการที่สี่ครับนี่ฮะปัดทองขอบครับนะองค์แดงครับ เนี่ยผิวใสลุ้งนะสวยๆเลข code number สามสิบสี่ครับตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกตรงฐานครับรายการนี้ครับนะสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่นะครับรายการที่สี่นะครับต่อมารายการที่ห้าครับรายการนี้เป็นผิวลายก้นคกนะฮะก้นหอยนะครับม้วนนะครับขาวฟ้าเหลืองนะครับ องค์แดงนะปิดแผ่นทองด้านหลังนะครับตอกนำฤกษ์เลข code number หมายเลขเจ็ดเจ็ดเลขเบิ้ลนี่ฮะตะกรุดเงินแท้ครับองค์นี้เลขเบิ้ลขอสองร้อยสี่สิบบาท องค์นี้ขอสองร้อยสี่สิบบาทพอพี่ชายนะครับรายการที่ห้านะครับ ต่อมาเป็นเหรียญพระราหูนะครับเป็นซีรีส์เหนือดวงครับเหรียญพระราหูซีรีส์เหนือดวงนะเหลือสององค์สุดท้ายแล้วครับดูความคมความสวยพี่ นี่ฮะดูความคมความสวยครับนี่ฮะ นี่ฮะมีตอกโค้ดหลวงปู่ศิลานะเห็นไหม นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์สองครับหลังเหนือดวงครับเทพอมฤตนะครับนะฮะ นี่ฮะซีรีส์พระราหูครับนะสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเหลืออยู่สององค์แล้วสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะรายการที่ห้าหกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดเลขโค้ดเบอร์สามศูนย์นะฮะรายการที่เจ็ดเลขโค้ดเบอร์สามศูนย์รายการนี้ไม่มีตอกรูปองค์หลวงปู่นะแต่มีตอกโค้ดสองโค้ดนะนี่ฮะดูนะ นะดูวิชาชอบองค์ไหนนะครับรายการนี้รายการที่เจ็ดนะครับ นี่ฮะ มีสององค์นี่องค์ละสามร้อยห้าสิบถ้ายกคู่ไปหกร้อยพอพี่นะยกคู่ไปหกร้อยพอพี่นะครับสวยงามนะสวยนะพี่นะ คมกิ๊บพี่นะ นี่ฮะ ต่อมารายการที่แปดครับนะฮะเป็นพระขุนแผนนะครับหนุมานนี่ เหลือองค์เดียวครับเนื้อเท้าผงธูปโรยจีวรครับ รายการนี้ราคาเดิมพี่ชายร้อยห้าสิบบาทพร้อมจะส่งมีกล่องพร้อมครับ นะฮะร้อยห้าสิบบาทพร้อมจะส่งมีกล่องพร้อมใช้งานครับพี่ชายนี่ครับ นี่ฮะร้อยห้าสิบบาทครับนี่ฮะ รายการที่แปดนะครับต่อมารายการที่เก้าครับมาเป็นเหรียญพระราหูอมจันทร์นะครับมาเป็นเหรียญหล่อพระราหูนะฮะมาจากเนื้อทองอ่าชุบทองซาตินก่อนเลยพี่เลขค้นเบอร์แปดเจ็ดแปดครับนะฮะเลขค้นเบอร์เจ็ดแปดเออแปดเจ็ดแปดครับนะเลขรวยครับนะสองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาทพี่ชายนะครับรายการที่เก้า ต่อมารายการที่สิบครับรายการที่สิบชุบเงินปัดซาตินครับ เลขค้นเบอร์แปดแปดศูนย์ครับชุบเงินปัดซาตินเลขค้นเบอร์แปดแปดศูนย์ครับรายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะยกคู่เอาไปพี่ชายนะครับยกคู่ผมขอสามร้อยแปดสิบบาท ยกคู่ผมขอสามร้อยแปดสิบบาทพอพี่นะครับสำหรับรายการที่เก้ากับสิบนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับนะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดนะครับได้รายการนี้นะฮะมาเป็นเนื้อนวะนะครับนี่เนื้อนวะซาตินเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งศูนย์หกครับเนื้อนวะนะฮะหนึ่งหนึ่งศูนย์หกนะรายการนี้นะครับเหลือองค์เดียวด้วยนวะขอที่สามร้อยบาทสามร้อยบาทพี่ชายเนื้อนวะนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับนี่ ต่อมารายการที่สิบสองครับรายการนี้นะฮะเป็นนะฮะชุบเงินลงยาครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสามเจ็ดเก้า หนึ่งสามเจ็ดเก้าครับลงยาพี่ชายนะครับนะมีองค์เดียวเหมือนกันนะสามร้อยห้าสิบบาท สามร้อยห้าสิบบาทครับนี่ฮะคู่จับคู่องค์ไหนจะแจ้งมาพี่เดี๋ยวลดให้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทพี่ชายรายการนี้รายการที่สิบสองครับ ต่อมาเป็นเหรียญหล่อพระพรหมครับนะเป็นเหรียญหล่อพระพรหมลงยาครับนะปกติจะมีเหรียญปั๊มนะนะฮะเหรียญปั๊มก็มีแต่นี้ครับเป็นรายการเหรียญหล่อนะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์แปดศูนย์สี่นะครับรายการที่สิบสามกับรายการที่สิบสี่เลขโค้ดเบอร์สองเก้าสองครับเลือกได้เลยพี่ชายองค์ละสามร้อยบาทนะครับองค์ละสามร้อยบาทพอพี่วันนี้นะครับนะได้มาสององค์นะครับรายการที่สิบสาม สิบสี่ครับ ต่อมารายการที่สิบห้าครับรายการที่ห้ารายการนี้เป็นยานกถือๆนะ นี่ครับเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานครับ เนี่ยเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานครับ นี่ฮะองค์ละสามร้อยแปดสิบบาทนะครับเลี่ยมกรอบแล้วองค์ละสามร้อยแปดสิบบาทเลี่ยมกรอบแล้วนะกรอบแบบนี้เป็นเลี่ยมนี่ร้อยร้อยสองร้อยนะครับนะลายไทยนี่ฮะ เอาไปพี่ชายสามร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายนะครับรายการนี้ครับยานกถือๆนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับนะเป็นรายการที่สิบหก สิบหกนี่ฮะอีกองค์หนึ่งครับนี่นะเลขโค้ดด้านล่างนะครับรายการนี้รายการที่สิบหกนะสามร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่สิบหกครับนี่สวยๆ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหน้าพยัคฆ์ครับ สิบเจ็ดเป็นเหรียญหน้าพยัคฆ์ครับนะของปู่มหาศิลาพุทธวิจิตรนะครับวัดโพธิ์ศรีสะอาดเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์สามหกครับหนึ่งศูนย์สามหกรายการนี้ชุบเงินนะฮะปัสสตินครับ นี่ฮะ มีหน้าพยัคฆ์นะครับรุ่นหน้าพยัคฆ์นะรายการนี้แบ่งปันให้พี่ชายนะครับสองร้อยบาทพร้อมจะส่งฮะสองร้อยบาทพร้อมจะส่งครับพี่ชายรายการที่สิบเจ็ดนะครับสวยๆเลยนะครับ ต่อมารายการที่สิบแปด สิบแปดนะครับเป็นพระสมเด็จชินบัญชรโลหะวันนี้เข้ามาหกองค์นะครับเป็นเหรียญโลหะนำเลิกนะฮะนี่มามาเป็นสมเด็จโลหะกันบ้างนี่ฮะรายการแรกครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารหน้ากากอัปปาก้าเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบห้านะครับมหาชนวนนะครับนี่สวยๆพระคาถาคมๆ พระคาถาคมๆตอกนำเลิกด้านล่างตอกนำเลิกด้านล่างทุกองค์นะฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายสองร้อยสี่สิบบาทครับนี่ฮะรายการที่สิบแปด ต่อมารายการที่สิบเก้าครับเป็นรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งตอกนำเลิกเลขค้นเบอร์หมายเลขสามสิบหกรวมกันในเก้าด้านหลังเป็นลายเสือ ด้านหลังทำเป็นลายเสือครับพี่นะรายการนี้ก็สองร้อยสี่สิบบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบเก้า ต่อมารายการยี่สิบนะครับรายการยี่สิบรายการนี้ครับข้างหลังเป็นคชสารครับข้างหลังเป็นคชสารนะครับรายการนี้นะครับรายการที่ยี่สิบนะด้านหน้านะครับเป็นหน้ากากนะครับลมดำหน้ากากทองแดงผิวไฟเลขค้นเบอร์สิบหกฮะรายการนี้ก็สองร้อยยี่สิบบาทพอพี่เอาขอสองยี่พอตรงนี้นะนี่ฮะต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปรายการยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ดเป็นเนื้อทองแดงสตินนำเลิกครับเลขค้นเบอร์สิบเจ็ดรวมกันที่แปดเลขรวยครับรายการนี้ครับเอาไปพี่ชายนะครับรายการนี้เลขรวยครับรวมมันได้รวยเอาไปสองร้อยบาทพอพี่สองร้อยบาทพอพี่ชายรายการยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการยี่สิบสองครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับลมดำนะเอ๊ะมหาชนวน มหาชนวนโบราณครับพี่โทษทีพี่นะมหาชนวนนะดูขอบนะเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งหกตอกโค้ดเก้ารอบครับรายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่นะครับรายการที่ยี่สิบสองครับ ต่อมารายการยี่สิบสามรายการสุดท้ายครับยี่สิบสามรายการสุดท้ายกับเนื้อทองแดงโบราณหน้ากากชุบเงินนะฮะเลขค้นเบอร์สามสิบหกรวมกันได้เก้ารายการนี้ก็เอาไปพี่ชายนะครับสองร้อยสี่สิบบาทพอไอ้สองร้อยยี่สิบพอพี่สองร้อยยี่สิบบาทพอพี่รายการที่ยี่สิบสามครับตอนนี้ครับมีแบ่งปันที่พี่ยี่สิบสามรายการชอบถูกใจรายการไหนนะครับทักมาได้เลยนะครับตอนนี้กราบขอบพระคุณที่ทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ